นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอ ความสุขในการปฏิบัติธรรม จงมีแด่ ญาติโยมสาธุชน ที่เข้ามาประชุมณสถานที่แห่งนี้ ทุกๆท่าน ก่อนอื่นก็อนุโมทนาบุญ กับท่านโยคีทุกๆท่าน ที่ได้ตั้งใจ ปฏิบัติธรรมกัน ด้วยความเพียร วิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่ง นี่อนุโมทนาบุญในที่นี้ด้วย และสิ่งที่จะขาดไม่ได้ ก็คือท่านผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ได้ให้ความสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการอบรมในครั้งนี้ นี่ก็อนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายด้วย เจ้าภาพบางท่าน ก็อาจจะได้มาแต่บางท่านก็ไม่ได้มา ท่านที่นอกจากจะบริจาคทรัพย์ในการ ช่วยเหลือการอบรมเป็นเจ้าภาพครั้งนี้แล้ว บางท่านก็ยังมีโอกาส ได้มาร่วมปฏิบัติด้วย อันนี้ก็ถือว่า เป็นโชคอย่างยิ่ง ทำเองด้วยแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วย และการมีเจ้าภาพหลายๆท่านก็ถือว่าเป็นการแบ่งกัน เพราะอะไรถึงพูดอย่างนั้น ก็เพราะว่า ยุวพุทธิกสมาคมเนี่ย มีลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างที่จะเยอะ หลายต่างท่านหลายท่านก็อยากจะเป็นเจ้าภาพ ฉะนั้นถ้าเราเอา เพียงเจ้าภาพเดียวคนอื่นก็จะไม่มีโอกาส อันนั้นก็จะรับหลายๆเจ้าภาพ ฉะนั้นคนที่รับเป็นเจ้าภาพก่อนก็ต้อง มีเมตตาในส่วนนี้ ท่านเรียกว่าเป็นปฏิทานใหม่เนาะ โยมอาจจะเคยได้ยินว่าปฏิทานใหม่นี่คือการแบ่งส่วนบุญ แต่ว่าจริงๆแล้วอธิบายอีกแนวหนึ่ง ก็หมายถึงการให้โอกาสแก่คนอื่นได้ทำบุญร่วมกับเรา อันนี้เราได้บุญสองต่อเนาะ เราเราเป็นเจ้าภาพแล้วมีคนอื่นมาขอร่วมเหมือนกับกฐินเนี่ยพระป่าสามัคคีเนี่ย เราให้คนอื่นเขามีส่วนร่วมด้วย เราก็จะได้บุญในส่วนนั้นด้วย อีกอย่างหนึ่งนะผู้ที่มาร่วมกับเรานี่ถือว่าเป็นผู้ที่เป็นสหายในการปฏิบัติธรรมเป็นสหายในการสร้างกุศล เป็นญาติธรรมของเรา ต่อไปในภายหน้านะเราจะมีเพื่อนที่ดีมีคนที่ดีก็คือคนที่มีศรัทธาในการปฏิบัตินะอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเรา ฉะนั้นผู้ที่มีโอกาสได้ทำในส่วนนี้นะ ก็ ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีนะในส่วนในการให้ให้ทานในที่ตรงนี้ เพราะท่านว่าการให้ทานแก่บุคคลที่กำลังปฏิบัติธรรมอยู่นี้นะได้บุญเป็นอย่างมากถือว่าเป็นผู้ ที่ดีกว่าการให้ทานแก่บุคคลอื่น ซึ่งเป็นคนธรรมดาไม่ได้ปฏิบัติธรรม อันนั้นก็เป็นความฉลาดของบุคคลที่ทำทานในส่วนนี้ ตรงนี้ก็อนุโมทนาไว้ เป็นเบื้องต้นในที่นี้เนาะ อีกประการหนึ่งนะโยมทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าพวกเราเป็นคนที่มีบุญ นะใครเคยนึกอย่างนี้บ้างหรือเปล่า นะ เป็นคนที่มีบุญเนาะ ที่ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมนะในส่วนนี้ ตรงนี้เป็นข้อหนึ่ง เราทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่ศาลที่แห่งนี้นะท่านบอกว่าเราได้สิ่งที่หาได้ยากสี่ประการ ซึ่งบุคคลอื่นอาจจะไม่ได้นะในชีวิตนี้หรือได้แต่ว่าไม่ครบ ฉะนั้นสิ่งที่หาได้ยากที่พระองค์ตรัสไว้นี้อาตมาจะนำมากล่าว เพื่ออะไรเพื่อปลูกศรัทธาให้กับญาติโยม อันที่จริงโยมสามวันตรงนี้นะท่านถือว่าโยคีทุกท่านนะได้ผ่านเขตวิกฤตมาแล้วนะวิกฤต ก็ท่านบอกว่าใครที่อยู่มาถึงวันนี้ได้นะ ก็จะอยู่ไปได้ตลอดสิบวันเนาะ ถ้าจะออกก็ออกตั้งแต่สองสามวันแรกแล้วนะมาถึงวันนี้นะแสดงว่าเรานั้นผ่านตรงนั้นมาได้แล้ว ถือว่าเป็นผู้มีบุญ ฉะนั้นคนมีบุญในพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้มีอยู่สี่ประการเนาะ ประการแรกนะ บุคคลใดที่เกิดมาในกาลสมัยที่มี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้น เรียกว่าการที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น บุคคลนั้นถือว่าเป็นผู้ที่หาได้ยาก โดยที่ท่านอธิบายว่าอย่างไง ท่านอธิบายว่า คนเราที่เกิดมานั้นนะบางภพบางชาติเนี่ยเราเกิดในชาติในภพ ที่ไม่มีพระพุทธศาสนานะโยมนะ พุทธศาสนาไม่ได้เกิดตลอดเนาะ บางบางบางช่วงเนี่ยศาสนานี้จะขาดไป ถ้าเราไปเกิดในช่วงนั้นนะท่านบอกว่าไม่มีใครสอนไม่มีใครแนะนำ อย่างน้อยที่สุดเราจะไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำตรงนี้เราไม่รู้ แม้แต่ในศาสนาในในปัจจุบันนี้ก็ตาม นะบางทีเราเกิดมาในสมัยที่มีพุทธศาสนาถ้าเราไม่ไปศึกษาเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะว่าสิ่งตรงนี้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแล้วเราก็จะทำในสิ่งที่ผิด ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ยถือว่าเกิดในการที่มีพระพุทธศาสนาอุบัติขึ้น แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่ ยังคงเหลือคำสอนของพระองค์อยู่ ซึ่งคำสอนตรงนี้แหละพระองค์ตรัสว่าเป็นตัวแทนของพระองค์ ถือว่ายังอยู่ในกาลสมัยที่มีพระพุทธเจ้าอยู่ พระองค์ตรัสไว้ก่อนที่จะปรินิพพานว่า พระธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วนั่นแหละ จะเป็นตัวแทนของพระองค์ ไม่ใช่สิ่งอื่น ฉะนั้นคำสั่งสอนของพระองค์ยังมีอยู่ ก็ถือว่าเราเกิดในกาลที่มีพระพุทธเจ้าอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากประการแรก แล้วพวกเราทั้งหลายที่มาอยู่ในที่นี้ก็ได้สิ่งนั้นด้วยนะอันนี้เป็นบุญของเราเนาะให้นึกถึงตรงนี้ ประการที่สองท่านบอกว่าการได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นของที่หาได้ยาก เพราะว่าการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั้นท่านกล่าวไว้ชัดเจนว่า คนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นต้องสร้างกุศลเนาะถ้าเราสร้างอกุศลไว้เยอะเนี่ยจะไม่ได้เกิดมาเป็นที่นี้นะจะเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ นะเปรตก็ดีสัตว์นรกก็ดีอสุรกายก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดี นะจะไปเกิดในภพภูมิตรงนั้น แต่ว่าคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั้นอย่างน้อยที่สุดท่านบอกว่าชาติที่แล้วเราเป็นผู้ที่มีศีลห้าบริสุทธิ์ บุญนั้นส่งให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วเป็นมนุษย์ที่พิเศษกว่าบุคคลอื่น ก็คือว่ามีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิกลพิการเพราะสิ่งต่างๆที่เราเห็นในสังคม ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความพิเศษนอกจากเกิดมาเป็นมนุษย์ได้แล้ว เรายังมีร่างกายที่สมบูรณ์ร่างกายที่บริบูรณ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยาก ถ้าเทียบกับภพภูมิอื่นนะ อย่างสัตว์เดรัจฉานนี่จะอยู่ภพภูมิเดียวกับเรา เปรตก็ดีอสุรกายก็ดีสัตว์นรกก็ดีอันนี้เราไม่สามารถที่จะเห็นได้ แต่ว่าสัตว์เดรัจฉานนี่เห็นได้ชัดเจนว่า เขานั้นมีเยอะกว่าพวกเรามาก แค่มดในอาคารนี้นะหรือว่ายุงนะบางทีก็เยอะกว่าพวกเราซะอีกพวกเราที่มาปฏิบัติธรรมในที่นี้ ฉะนั้นการที่เกิดมาบนมนุษย์นี้จึงเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ท่านได้อุปมาการเกิดเป็นมนุษย์ไว้นะค่อนข้างที่จะชัดเจนสองอุปมาเนาะ อุปมาแรกท่านบอกว่าการที่จะเกิดเป็นมนุษย์ได้นี้ยาก เหมือนอะไร ท่านอุปมาเหมือนว่ามีเต่าตาบอดอยู่ตัวหนึ่งนะอยู่ในทะเล หมื่นปีมั้งเนี่ยนะหมื่นปีหรือว่าร้อยปีเนี่ยจะมีโอกาสโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำครั้งหนึ่ง ขณะที่โผล่มาเหนือน้ำนั้นน่ะบนน้ำ ก็จะมีบ่วง เขาเรียกว่าแอก บ่วงสำหรับเขาทำบ่วงคล้องคอไว้ การที่เต่าตัวนี้น่ะร้อยปีเนาะจะมีโอกาสโผล่ขึ้นมาทีหนึ่ง แล้วเอาหัวของตัวเองนะสอดเข้าไปในบ่วงนั้นนะ ยังเป็นของที่ง่ายกว่า ง่ายกว่าอะไรง่ายกว่าการที่คนจะเกิดมาเป็นมนุษย์เสียอีก โยมจะเห็นว่ามันยากขนาดไหนเพราะว่าในน้ำทะเลเนี่ยน้ำไม่เคยอยู่นิ่ง น้ำจะโดนคลื่นตีอยู่ตลอดเวลาไหวไปตรงนั้นทีไหวไปตรงนี้ทีต่อต่อให้เล็งยังไงก็โอกาสที่จะถูกตรงนั้นก็หาได้ยากอยู่แล้วนะ อันนี้ท่านบอกว่าการที่เต่านี้จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็เอาหัวไปสวมตรงแอกหรือว่าตรงบ่วงตรงนี้นะเป็นสิ่งที่ง่ายกว่าคนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ซะอีกท่านอุปมาไว้อย่างนั้นอันนี้เป็นอุปมาหนึ่งเนาะ อุปมาหนึ่งก็ท่านเปรียบเหมือนกับ เขาโคกับขนโค เนาะอันนี้ก็เป็นอุปมาหนึ่งท่านบอกว่าคนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นี้น่ะเหมือนกับเขาโค เขาโคนะโคตัวหนึ่งเนี่ยมีเขาอยู่แค่สองอันแค่นั้นเองแต่การที่โคสัตว์คนเราเกิดตายเป็นมันตายจากมนุษย์แล้วจะไปเกิดในภพภูมิอื่นนั้นเหมือนกับขนโค ที่เยอะแยะไปหมดเลยนะแต่ว่าการจะเกิดมนุษย์เป็นแค่เขาโคมีแค่สองเขา ฉะนั้นโอกาสของมันเนี่ยน้อยมากที่เราจะเกิดตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้โยมได้นึกถึงตรงนี้ว่าโอ้เรารอดมาตรงนี้ได้นะไม่ใช่เป็นสิ่งธรรมดา ฉะนั้นถึงพูดไม่ผิดว่าพวกเรานั้นมีบุญแล้วนะ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ประการที่สามสิ่งที่หาได้ยากว่าคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็จริง แต่โอกาสที่จะได้นับถือพระพุทธศาสนานั้นก็ยิ่งจะหาได้ยากเนาะถ้าในโลกของเรานี้คนที่นับถือพุทธศาสนานั้นน้อยมากนะมีไม่เท่าไหร่นับถือศาสนาอื่นนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเทียบกันแทบไม่ได้คริสต์ก็ดีอิสลามก็ดีนี่เยอะมาก ฉะนั้นเรานั้นก็เป็นพวกหนึ่งที่นับถือพระพุทธศาสนานี้ก็เป็นโชคดีของเรา โชคดีประการสุดท้ายการที่เราได้นับถือพุทธศาสนาแล้วมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะ ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยาก โยมหลับตานึกว่าพุทธศาสนาหรือว่ายุวพุทธิกสมาชนที่นับถือพุทธศาสนานั้นนะ มีเยอะมากเนาะในสมโนครัวที่ว่าเป็นพุทธนะแต่โอกาสที่จะมานั่งมาเดินอย่างนี้นะ ไม่ค่อยมีนับใส่ได้เลยว่ามีน้อย อย่าว่าแต่โยมเลยแม้แต่พระเนี่ยโยมพระบวชมานานแล้วนะบางทีไปเจอท่านบวชเท่าไหร่เจ็ดปียี่สิบปีแล้วถามว่าเคยปฏิบัติวิปัสสนาหรือยังบางคนก็บอกว่ายังไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติเลยเพราะว่าอะไรเพราะไปเรียนไปทำกิจอย่างอื่นเสียมากกว่า ฉะนั้นโอกาสที่จะมาตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยาก ดังนั้นท่านทั้งหลายโยมทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้เนี่ยขอให้ภูมิใจนะว่าเออเรานี่ไม่ใช่ธรรมดานะที่มาที่ตรงนี้นะเพราะว่าบุญเก่าเกื้อหนุนเรามาเราได้สิ่งที่หาได้ยากก็คือหนึ่งเกิดในกาลของพระพุทธเจ้า สองได้เป็นมนุษย์สามได้นับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็สี่ได้มีโอกาสปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอันนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยาก ให้โยมนึกถึงตรงนี้ให้บ่อยๆเวลาจิตโยมตกศรัทธาโยมน้อยเวลาปฏิบัติธรรมเนาะจิตท้อถอยโอ้ยขี้เกียจบ้างอะไรบ้างก็นึกว่าโอ้เนี่ยบุญส่งมาให้เรามาถึงที่ตรงนี้แล้วเราอย่าไปขี้เกียจไม่ได้แล้วนึกให้สติแก่ตัวเองอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่อยากจะให้กำลังใจแก่พวกเราทุกคนว่าเรานั้นนะเป็นผู้ที่โชคดีนะเป็นผู้ที่มีบุญที่จะเข้ามาปฏิบัติที่นี่ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือทำกองบุญกองกุศลที่เรามีอยู่นี้แล้วให้มากขึ้น ท่านบอกว่าทำต้นทุนนี้ให้มีผลมากขึ้นให้มีดอกมากขึ้น โดยการทำง่ายๆก็คือให้ตั้งใจปฏิบัติจริงๆจังๆเนาะ ละอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะในที่จะเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมของเราทั้งหมดเลย ทำตัวเหมือนคนคนเดียวที่เข้ามาสู่ในสถานที่แห่งนี้ อันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจในเบื้องต้นของการบรรยายธรรมในวันนี้ ทีนี้อยากจะพูด ในเรื่องของอานิสงส์ของการฟังธรรมไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าการฟังธรรมนั้นถ้าเราไม่เข้าใจนะหลายท่านอาจจะเป็น มีความวิตกกังวลว่าโอ้มาฟังธรรมนี่จะทำให้เสียเวลาของการปฏิบัติ เราจะนั่งจะเดินจะดีกว่าไหมนะ เท่าที่สังเกตดูนะโยคีถ้าไม่ได้ฟังธรรมทุกวันเนี่ย กับฟังธรรมทุกวันเนี่ยความศรัทธา การปฏิบัติธรรมก็ดีวิธีปฏิบัติธรรมก็ดีจะไม่เหมือนกัน